สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มวลชีวิตคนไตในต่างแดนนะครับ จะมาทำแอปหมกปลาจูภูเขานะครับ แล้วก็ใส่ใบฟักทองอ่อน แล้วก็จะมีใบรักซูด้วยนะครับ แล้วก็นี่คือปลาจูนะครับ ปลาจูภูเขา แล้วก็ปลาซิวนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะทำยังไงนะครับ หมกถึงมันให้อร่อย แล้ววันนี้มนจะใส่ปลาร้า แล้วก็จะใส่ถั่วเน่าไปด้วยนะครับ ว่ามันเหมาะสมกันหรือเปล่านะครับ มาดูกันนะฮะ ก็ไม่รู้ว่า มนก็ยังไม่เคยทำนะ แต่ว่าถ้ามันอร่อยก็จะบอกต่อนะครับ ครับพี่น้องนะ ทีนี้มนก็จะเตรียมตัวใส่ อันนี้จะหั่นแบบนี้นะครับ อันนี้คือฟักทองเนาะ ยอดฟักทองอ่อนนะครับ แล้วก็จะหั่นแบบฝอยๆ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอสัก มนขอหั่นเครื่องปรุงก่อนนะครับ เดี๋ยวเวลามันจะนานไปนะครับเนาะ นะครับ ป่าปังเขาก็ไปเอาอันนี้มานะครับ อันนี้ก็เวลาใส่มันจะเหมือนไข่ปลานะครับ อันนี้คือเขาก็เรียกว่าไข่ปลาเหมือนกันนะครับนี่ ไข่ปลา หมกหมักพอดอะไรเงี้ย แทนไข่ปลาเลยนะครับ ใส่มะเขือชาก็ได้ ใส่อะไรก็ได้เนาะ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะหั่นแบบนี้ นวดลึก อันนี้เดี๋ยวนวดแล้วอยู่ไหน นวดจานนี้ก็แล้วอะ เนี่ย เนี่ย นี่แล้วก็นวด มันจะเป็นแบบนี้ก็เราให้มันดูนะครับ มันก็จะเป็นไข่ปลาแบบนี้ อันนี้มันไปนวดอะไรแล้วใช่ไหมเนี่ย อย่างว่า
ไม่ได้ผัก
ทีนี้ก็จะใส่ใบรักซูเหมือนเดิมนะครับ ปิดกำนี่เลย นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะครับ แล้วก็จะมีถั่วเน่าใส่ลงไป ถั่วเน่าแล้วก็ชูรสแล้วก็เกลือนะครับ เมื่อกี้ผสมกันมาแล้วเนาะ แล้วก็จะมีขมิ้นนิดนึงนะครับ เพื่อจะให้ท้องไม่อืดนะฮะ นี่เขาว่าอย่างนั้นเนาะ แต่มันก็ไม่รู้ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านิดนึง นี่
น้ำมัน ใส่เหรอ
ใส่ก็ได้อยู่ นี่นะครับ เนี่ยก็จะขยำมันได้ก่อนให้ละเอียดนะครับ ไอ้ปังเมื่อแข้งขิงแข้งมาไหม ตำเลยให้ ตำเลยอย่างนั้น ตำเลย มัดตอก เนี่ย ขนาดเครื่องปรุงก็ยังอร่อยแล้วนะครับ หอมอายปลาร้ามากๆ เลยตอนนี้ และหลังจากนั้นก็มนก็จะเอาปลาเนี่ยเทลงไปในภาชนะที่เตรียมไว้เนาะ แล้วก็คนๆ อย่างนี้ แล้วก็เลยปลาหมกแล้วนะฮะ นี่สมุดไป ไอ้ปลาเนี่ยก็ปล่อยน้ำหมออีลู เออ มันไปตาย ทีนี้ก็ห่อตองเหมือนเดิมครับ
ตามมันเล่า
ทีนี้ก็ใส่ลงไปเลย ทั้งปลาเล็ก ปลาน้อย ปลาสร้อย ปลาซิวนะครับ
ၶႃႈလႆႈၼမ်မႄႈ။
เนี่ย
လၢင်ႉႁေႃႈ။
ก็ได้นำนะ นี่นะครับ แล้วก็ย่างไฟอ่อนๆ แล้วก็หอมๆ นะครับ จนกว่ามันแห้งเลยนะ
อะไรอะ หอมๆ พักกับรอยอย่างนั้นอย่างนั้นมั่งอะ
ปลาแอ๊บ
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 ปลาแอ๊บ เดี๋ยวกินก็กินคำว่าอีกเนาะ ปลาแอ๊บอะไร
ทีนี้ก็มันก็จะห่อแล้วก็ใส่ในนี้นะ
บอกว่าเหมียวก็ย่อ
เจ้าอะ
หาลุงเองนะ เรื่องนะลุง
เขาบอกว่า
ก็ไล่นำมา
เสือจังเปี้ยงละ
มันเป็นปลาแต้วแบบได้เสียงก็เลยปลาจุ้งอะ นี่ฮะ ก็ห่อแบบไหนก็ได้ที่มันไม่หกนะครับพี่น้อง
จอง
ห่อแบบมูๆ เลย
เขาเป็นจองนั่นแหละ อย่างอะ จองหอมอะ
แต่มันอร่อย แล้วทีนี้ก็จะเอาไปย่างไฟนะครับ
อันนี้ นี่เราไปแล้วก็เรามา
นี่ครับ แล้วก็ไปย่างไฟก่อน แล้วก็มากินกันนะครับ
ผักกับเหล้า
ครับ ทีนี้ก็จะกินข้าวเหนียวไร้ร้อนๆ นะครับ แล้วก็กินกับแอ๊บปลาจูภูเขา ปลาจูนาภูเขาเมื่อวานนี้นะครับ ที่ไปจับในนาเมื่อวานนี้ แล้วก็มาหมกแบบร้อนๆ หอมๆ เลยครับ งะ กุ้ยคือนั่งเหนือยังไงบ้าง มาครับพี่น้อง ทีนี้หมกปลามนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือหมกปลา แอ๊บปลาหรือหมกปลานั่นแหละนะครับนะ นะ มันก็ปรุงก่อนนะ อีกนึง อีกนึงยิบกับเขานะ นี่ฮะ นี่คือหมกปลา คือเอาว่านั่นพอนะให้เรื่องนั้น ข้าวเหนียวไล่ร้อนๆ ครับ
มาผิด มาผิดก่อน
อร่อยมาก แล้วก็อันนั้นตั้งแต่ว่าเป็นเหมือน
หอยนั่งไหนอยู่
กินหอม
เอาเลยค่ะ
มา มา ปลาแอ๊บ ข้าวเหนียว มันจะขึ้นมาล่ะ ถ่ายคลิปไปก็เอามาหอยอะ นี่ค่ะ ไม่มีหอย ไอ้หมอว่ามันก็ให้มันไม่ใช่อันเดียวไว้บ่ะ มันไม่ใช่อันเดียวไว้เนี่ย
ไม่ใช่นะ เอามาว่า
ไม่เห็นหมอว่ามีอันเดียวมันนะมึงอะ
ขึ้นไปสองคนก็มีอันเนอะ อันเล็กเนอะ เมื่อน่ะ
ต่างบ้านน่ะก็หาพ่องล่ะ มาเลยมากินน่ะ ก็ถอดกันนั่นมากก็อยากหาพ่อดอก เอาเมื่อวาน น้ำหนาวยาวเลยก็เคยกัน อันนั้นน่ะ เก็บหมากหอย เก็บหอยนั่นนะ เหมือนเจ้าของ นะครับ มากินแหละใช่ป่ะ ไม่มีผ้าดอก มา มากินอ่ะ ข้าวน้ำหนัก บักเผยครับ แล้วน้องเด็กกินข้าวเป็น
ข้าวว่าจุ้งผมได้
นี่เขาว่าทั้งเนื้อก่อน ข้าวน้ำหนัก ไปทางนี้เตี้ยมาบ้านล็อกไหลนะเนี่ย
ไม่อยากเอาเนื้อมา หลองมาจูเอามากัน มีสองอันใช่หาไม่มา
อันจัง เอาไปกล่องให้หน่อย คนไปให้อ่ะ
คนละบ่แค่นั้น
น้ำบ่แห้งเตี้ย
มันน้ำปลาลูกนั่นน่ะ
คือน้ำข้าวมันน่ะ เขารู้มั้ย ข้าวเหนียวแบบ เขาขอข้าวเหนียวแบบ นะครับพี่น้อง มนน่ะ โอเค ได้ทีแล้วครับ คือตอนเช้ามนจะทานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เป็นข้าวเหนียวนะครับ แต่ว่าเหลือๆ เขาจะกินต่อนะครับ อ่ะ น้องรีบชิมบ้างนะ เอาบางชุดบ้างนะ
จอนี่ เอามากินนะพี่
น้องไปวันกับเนื้อไก่ข้างหน้ากินได้ไหม เป็นไม่คุยกันหรอ เป็นเตี้ย
อบ มาหาเขาครับ
อย่าลืมข้างหรอก
หืม
กินด้วยวิธีหา
สวัสดีค่ะ ลาไปก่อนค่ะ กดติดตามช่วยในด่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ